สวัสดีนะครับเช้าวันจันทร์ที่เจ็ดตุลาคมครับอ่าว่างคันเดียวนะครับ พิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ได้จัดโปรแต่ผมจะขายแบบตรงๆนะครับ ราคาเล้าๆเลยนะครับ ปกติ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ เอกสารครบนะครับ ถือสองเล่มนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ เครื่อง cbr นะครับทำใหม่นะครับ สามสองเก้าไม่ขายครับ ขายวันนี้วันเดียว เอ้ยไม่ใช่วันนี้วันเดียว เอาถึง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 วันที่สิบแล้วกันนะครับ สองหมื่นแปดพัน ไม่รวมส่ง ลดราคาแบบว่าขาดทุนเลยนะครับ จะเอาเงินไปขึ้นคันใหม่นะครับ ที่ซื้อเข้านะครับ ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับ รถไม่ค่อยได้ขับนะครับ ดูครับสภาพรถนะครับ สวยๆครับ เลี่ยมๆนะครับ คาร์บอนแท้ทั้งคันนะครับ ชุดสีเบิกให้ใหม่ทั้งคัน ลายแรปซอนชุดสีเทียมนะครับ แต่ว่าเป็นลายตัวท็อปนะครับ เบิกใหม่ทุกชิ้น เครื่องนะครับทำใหม่อะไรใหม่หมดนะครับ ท่อพาหมกเป็นปลายแท้นะครับ เอาไปครับ สองหมื่นแปดพัน ไม่รวมส่งนะครับ ค่าขนส่งต่างหากนะครับ จุกจุกรถจุกจุกกระหน่ำครับ ชอบก็จัดจะประหยัดทำไม โอเค ฝากติดตามเพจไว้ด้วยครับสวัสดีครับ สวยๆหล่อๆกันไป สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นถึงวันที่สิบตุลานะครับ เลยวันที่สิบไปก็ไม่ขายครับ ขายราคาเดิม อ่ะ จะอยู่หรือจะไปครับ โอเค